จะบีบทำไมวะเนี่ย บีบทำไม นี่มันเกี่ยวอะไรกับผมด้วยอ่ะ แค่ผมยอมมาหยับให้ขับให้
แกต้องทำให้ดี จริงไหมคะ จริงไหมคะ
จริงไหมจ๊ะ
One more
เจอแล้ว
นี่ผมจะบอกให้คุณฟังว่าในบ้านหลังนี้เนี่ย มันไม่มีสมบัติอะไรให้คุณงานเดินเหมือนอย่างเงี้ย
โอ๊ยปล่อยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย ไอ้คนพาไปเนี่ยคุณนายสินทบอะไรนั่นน่ะแหละรู้มากเรื่องมากนะไม่รู้ไปรู้แฟ้มประวัติข้อมูลของคุณเก๋าจังกู เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ <laughs> ทุกอย่างก็เป็นไปได้อย่างแนบเนียน แล้วฉันก็ลืมบท <laughs> แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิคะคุณวรพงษ์ยูไม่ดู ยูไม่ดู
พูดเกินไปหรือเปล่าคะพี่นพตั้งแต่คุณเจี๊ยบเข้ามาอยู่ที่นี่
ฝันไม่เถอะนะ ที่ฉันโทรมาเนี่ยฉันต้องการให้เธอเก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนั้นซะ หัวหน้าเนี่ยเขาต้องการให้เธอย้ายออกจากที่นั่น โอ้ไม่รู้เรื่องอ่ะ
มาก็ตามหาตั้งนานแล้วก็ไม่เจอสักทีอะค่ะ ตกลงคุณแมนสงรู้จักเจ้าแขวนของแหวนปะคะ
พอกันทีผมจะไม่รอ อะไรผมจะไม่ทนอะไรนะ
นี่อย่าบอกนะว่าพ่อเนี่ยจะหลับหูหลับตาเชื่อ คำโกจก ตลกดีอ่ะ นี่อยู่กันมาตั้งนานเนี่ยไม่เห็นจะรู้เลยนะว่าคุณเนี่ยอยากจะช่วยงานพวกนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณอยากจะช่วยจริงแล้ว นี่อยู่กันมาตั้งนานเนี่ยผมไม่เห็นจะรู้ shut up
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อผมเนี่ยในฐานะลูกเขยก็จะดูแลผลประโยชน์ให้กับพ่อตาอย่างเต็มที่เลยนะครับ
คือวันนั้นเนี่ยฉันบังเอิญไปเจอคุณอเนกเนี่ยเขากำลังขนไวน์ออกจากไร่กับลูกน้องเขาฉันก็เลยคิดว่าเขาน่าจะลักลอบยาเอ้ยขอโทษ
คุณก็เลยได้เตรียมคำตอบไว้หมดแล้ว
คำตอบ
คำตัวโทษที
มันต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆเลยไม่งั้นคุณเจี๊ยบคงหายไปไม่เป็น นั่นน่ะสิแกพูดอะไรกับวยนพ
นี่เธอพูดอะไรของเธอยานพ
นั่นสิแกพูดอะไร
ฉันมีวิธีก็แล้วกันที่จะพาพวกพี่ไปเพราะตอนนี้นะฉันได้สำรวจเส้นทางบันทึกอยู่ในหัวข้อหัวขมอง หัวข้อหัวขมอง ไม่ใช่นะคะคุณวร
ไม่ต้องมาแก้ตัว ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแสนแรงที่ผมไว้ใจคุณตำรวจสารวัตรว้าวมันก็เป็นคุกเลย ผมพูดผิด
ทำไมคุณเจี๊ยบเขาถึงเรียกอะไรเขาถึงเลิก ผิดก็ฟาวแล้ว เป็นไงมา ใช่เสียงแมนสวงปะ เสียง ใช่เสียงแมนสวงปะ
มาว่าเสียงคล้ายๆนะคะ
เสียงมันไม่ชัดอะ โอเคมาไม่เชื่อพี่ก็ตามใจนะแต่มาคอยดูว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย พี่จะ เปิดโทษ พี่เชื่อว่าสองคนนี้เนี่ย เขาต้องร่วมกันทำทุย พี่นึกไว้แล้ว ว่าไหนนึกไว้แล้ว พี่จะต้องเปิดเผยตัวจริงของสองคนนี้ออกมาให้ได้ Oh, please, thank you.
มาอยากจะเกิดคุณแมน2 ต่อ 2อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
เตรียมตัวจ้ะ
คุณสินทบ
ไม่ต้องโทรแล้ว ชายน้อยเขาไม่มาหรอก
ชายกลาง